สำหรับยอดจองวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมขณะนี้ทะลุเกิน เจ็ด ล้านคนแล้วนะคะ เป็นยอดจองของกลุ่มคนที่อายุเกิน หกสิบ ปี และมีความเสี่ยง เจ็ด โรคค่ะ ซึ่งก็เตรียมที่จะกระจายและน่าจะได้รับวัคซีนกันในช่วงเดือนมิถุนายน ตามที่รัฐบาลได้ประกาศไว้นะคะ ว่าจะต้องจัดหาวัคซีนให้ได้ หกสิบเอ็ด ล้านโดส และเตรียมที่จะจัดหาเพิ่มเติมพร้อมกับภาคเอกชนที่จะเข้ามาทำงานร่วมอีก สามสิบห้า ล้านโดสค่ะ และช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์นะคะ ถ้าดูปฏิทินการเตรียมการฉีดวัคซีนของรัฐบาลที่เตรียมไว้
ครับ
ก็น่าจะเริ่มได้เห็นการฉีดกันอย่างเข้มข้นกันในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ คุณอุรชัยค่ะ
ครับแล้วก็เดือนมิถุนายนโควต้าที่ได้รับจัดสรรวัคซีนทั่วประเทศหกล้านโดสตอนนี้ยอดจองคิวเต็มแล้วนะคุณณัฐาเต็มแล้วหมายความว่าถ้าเกิดมองจากสายตาของภาครัฐก็น่าจะถึงเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่าโควต้าถือว่าก็มีผู้ที่ให้ความสนใจอยากจะเข้ารับวัคซีนนะครับ ตอนนี้เรามาดูปฏิทินวัคซีนกันหน่อยครับคุณผู้ชมปฏิทินวัคซีนนี้จะเป็นการจัดสรรวัคซีนในช่วงเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนหลังของปีนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายน จะมีเดือนมิถุนายนกับเดือนธันวาคมเท่านั้นนะครับที่ได้วัคซีนไม่เท่ากับ เดือนอื่นนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยได้หกล้านโดสเดือนธันวาคมได้ไปอีกห้าล้านโดสแต่ว่าเดือนที่เหลือนอกจากนั้นจะได้เดือนละสิบล้านโดส นี่คือวัคซีนเบื้องต้นที่จัดสรรกันในขณะนี้นะครับรวมทั้งหมดเจ็ดเดือนนี้จะมีวัคซีนหกสิบเอ็ดล้านโดสนะครับเท่ากับจะมีประชาชนได้รับวัคซีนไม่น้อยกว่าสามสิบล้านคนคิดในสัดส่วน หนึ่งคนรับวัคซีนสองโดสนะครับขณะนี้ยอดผู้รับวัคซีนล่าสุดที่เปิดเผยโดยสบควันนี้นะครับประมาณ สองล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน โดสโดสนะครับมีผู้ได้รับวัคซีนครบทั้งสองโดสประมาณ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คนแล้วก็มีผู้ที่ได้รับวัคซีนโดสแรกประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน คนนะครับนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดของสถานการณ์การฉีดวัคซีนนะครับ มาดูในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองออกมาสื่อสารนะครับเปิดเผยแผนฉีดวัคซีนของกรุงเทพในเดือนมิถุนายนบอกว่าได้รับการจัดสรรวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุข สองล้านห้าแสนโดสนะครับจัดสรรให้กับผู้ที่ลงทะเบียนหมอพร้อม ห้าแสนโดส กลุ่มองค์กรภาครัฐเอกชนอีก สามแสนโดสโรงพยาบาลเครือข่ายในกรุงเทพมหานครหนึ่งร้อย ยี่สิบหกแห่งจำนวน สี่แสนโดสนะครับ ส่วนที่เหลือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนโดสฉีดให้กับกลุ่มอาชีพเสี่ยงที่จะเดินทางมาฉีดในหน่วยบริการวัคซีน ยี่สิบห้า จุดทั่วประเทศแต่ว่าคำถามที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในขณะนี้ คุณผู้ชมครับคือช่วงก่อนหน้านี้ มีข้อสังเกตถึงเรื่องการฉีดวัคซีนแบบ walk in แล้วก็ทราบว่าคุณผู้ชมหลายท่านโดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ที่ส่งคำถามมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาว่าดูเหมือนจะมีการสื่อสารจากทางภาครัฐที่อาจจะทำให้บางคนยังสับสนหรือว่ายังเข้าใจไม่ตรงกันนะครับวันนี้มีคำอธิบายจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ
ตั้งแต่ก่อนสั่งเราก็ไม่มีอยู่แล้ว นะเราไม่มี walk in เราให้ลงทะเบียน ต่างๆนะครับระเบียนผ่านหมอพร้อม ต่างๆแล้วเดี๋ยวเราอาจจะทำ ทำเว็บใหม่ออกมาทำเว็บใหม่ออกมาซึ่ง เป็นการแบ่งเบาภาระของ หมอพร้อมเพราะหมอพร้อมเนี่ยเขารับผิดชอบเยอะมากทั่วประเทศเลยตอนนี้เราก็จะช่วย ช่วยกระทรวงสาธารณสุขในในในเว็บของหมอพร้อมเนี่ยเราอาจจะทำเว็บอีกอีกการหนึ่งคือไม่ใช่เราอาจจะทำเราทำ
ตอนนี้เนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครชัดเจนแล้วว่าเบื้องต้นจะยังไม่ให้เข้ามา walk in แบบที่ไม่มีนัดหมายหมายความว่าถ้า นัดเข้ามาก่อนสามารถ walk in ได้นะครับ ที่ผ่านมามีกระแสตั้งคำถามเหมือนกันว่าแต่ละหน่วยงานพูดไม่ตรงกันวันนี้ก็มีคำอธิบายจากนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าสื่อสารโดยโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีตอบคำถามถึงเรื่องนี้ครับ
เรื่องของการที่จะ walk in ขอให้ทำความเข้าใจว่าเป็นการ walk in เข้ามาเพื่อรับวัคซีนถ้าหากจุดบริการนั้นมีวัคซีนเพียงพอนั่นก็คือขึ้นอยู่กับตามสถานการณ์ของวัคซีนที่จะเข้ามาในประเทศไทยแต่ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดเรียกว่าความสับสนหรือว่าไม่ให้เกิดความไม่สะดวกกับประชาชนนะครับอยากจะให้เมื่อท่านไปที่สถานที่จะฉีดวัคซีนแล้วแล้วท่านไม่ได้ลงทะเบียนหมอพร้อมมาก่อนก็อยากให้ท่านได้ไปเพื่อที่จะลงทะเบียนในวันที่ท่าน walk in ถ้าวันนั้นท่านไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือว่าวัคซีนไม่มีเพียงพอก็จะได้รับทราบวันเวลาที่ชัดเจนในการที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ต้องกลับมาอีกในวันรุ่งขึ้นทุกๆวันจนกว่าจะได้รับวัคซีนอันนั้นถือว่าอาจจะทำให้เกิดความลำบากกับท่านเองนะครับ
ถ้าจากคำอธิบายนี้หมายความว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะ walk in เข้าไปตามสถานให้บริการฉีดวัคซีนได้เพียงแต่ว่าเป็นการ walk in เข้าไปเพื่อทำการนัดหมายนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้นัดหมายผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม อาจจะเป็นไปได้ว่าคงไม่ได้ฉีดในวันที่ walk in วันแรกเพียงแต่ว่าเข้าไปทำนัดหมายจะได้ไม่จำเป็นจะต้องไปทุกวันไม่ต้องไปรอเช้ายันเย็นสามารถที่จะรู้กำหนดเวลาแล้วก็วันที่สามารถเดินทางไปรับวัคซีนได้เลยนะครับเราชวนย้อนกลับไปที่ ข้อเสนอของกรุงเทพมหานครที่จะทำเว็บไซต์ใหม่เพื่อที่จะมารองรับผู้ที่ต้องการรับวัคซีนในเขตกรุงเทพนะครับข้อสงสัยที่กำหนดขึ้นข้อสงสัยที่ปรากฏขึ้นมาณช่วงเวลานี้ก็คือ เว็บไซต์ใหม่ของกรุงเทพมหานครจะไปทับซ้อนกับแพลตฟอร์มให้บริการอื่นของภาครัฐหรือไม่อย่างเช่นแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับที่ออกมาแล้วผมเชื่อว่าหลายท่านหลายคนก็อาจจะได้ลงทะเบียนให้กับ ครอบครัวญาติผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนกรุงเทพที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไปแล้วจะไปลงทะเบียนกับเว็บไซต์ใหม่ของกรุงเทพจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครยืนยันว่าจะไม่ซ้ำซ้อนกับระบบบริการลงทะเบียนนะครับเพราะว่า สองระบบคือหมอพร้อมกับระบบใหม่ของกรุงเทพมหานครจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับและเป็นคนละกลุ่มเป้าหมายอยู่ระหว่างทดลองเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเสี่ยงที่ไม่สามารถลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านร้านสะดวกซื้อด้วยเพียงแค่ยื่นบัตรประชาชนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปตามแผน เดือนกรกฎาคมกรุงเทพจะได้รับวัคซีนเพิ่มอีกสองล้านห้าแสนโดสรวมนะ รวมยอดเท่าที่ทราบณปัจจุบันก็คือจะได้มาห้าล้านโดสที่จะฉีดให้กับประชากรในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ คุณผู้ชมเราดูจำนวนผู้ที่จองคิวรับวัคซีนกันหน่อยนะครับ เฉพาะกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมจนถึงวันนี้นะครับ เจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คนนี่เป็นจำนวนของกลุ่มผู้มีอายุเกินหกสิบปีและเจ็ดโรคเรื้อรังเท่านั้นนะครับเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนยังไม่ถึงหนึ่งล้านคน ข้อมูลล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้เปิดเผยโดยแฟนเพจหมอพร้อมนะครับระบุว่ามีจำนวนเกือบ แปดแสน คนแล้วส่วนพื้นที่จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศรวมกันเนี่ยมีผู้ที่ลงทะเบียนจองรับวัคซีนประมาณหกล้านห้าแสนคนนะครับ สิบจังหวัดที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดถ้าเกิดว่าดูตามนี้ของกรุงเทพจะเห็นว่า มันก็อาจจะสอดคล้องกับที่ในสื่อสังคมออนไลน์มีผู้แสดงความกังวลกันเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นผู้ที่มียอดสะสมผู้ติดเชื้อสูงที่สุดแล้วก็มียอดสะสมผู้ติดเชื้อรายวันขออภัยครับมียอดผู้ติดเชื้อรายวันสูงที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับด้วยยอดขนาดนี้ ทำให้หลายคนกังวลว่าจำนวนผู้ที่จองรับวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพน้อยเกินไปหรือไม่นี่เป็นคำถามนะครับเพียงแต่ว่าณขณะนี้ก็ยังมีเวลาที่จะลงทะเบียนรับวัคซีนอีกแล้วก็ถ้าดูตามข้อมูลจากกรุงเทพมหานครเดี๋ยวก็จะมีการจัดสรรวัคซีนเข้ามาเพิ่มจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณณัฐา
ค่ะขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ